สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรายังจะเรียนกันนะคะในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนนะคะ เกี่ยวกับนกนะคะอ่ะไปกันเลยนะคะ อ้าวก่อนที่เราจะมาเรียนสำนวนเกี่ยวกับนก เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าสำนวนนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไร นะคะ สำนวนก็คือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วนะคะ มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่นะคะ เช่นเราเปรียบกับนกในสำนวนเนี่ยหมายถึงการกระทำของคน นะคะ อ้าว ต่อไปคุณครูจะนำเสนอตัวอย่างนะคะ สำนวนเกี่ยวกับนกให้นักเรียนได้รู้จักกัน เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สำนวนเกี่ยวกับนกนะคะ ที่คุณครูจะนำเสนอให้กับนักเรียนในวันนี้ สำนวนที่หนึ่งก็คือนกปีกหักนะคะ ก็คือคนที่ตกอยู่ในฐานะย่ำแย่ลำบากนะคะ ตัวอย่างเช่นคนไม่มีงานทำหรือคนที่มีฐานะยากจน นะคะ สำนวนที่สองนกมีหู หนูมีปีก หมายถึงคนกลับกรอกเปลี่ยนไปมานะคะ เข้าพวกได้ทุกฝ่ายเพื่อประโยชน์ของตนเองนะคะ โดยไม่สนใจคนอื่นนะคะ อ่านสำนวนที่สามนกสองหัวนะคะ ก็คือคนที่ทำตัวเข้าเป็นพวกทั้งสองฝ่ายนะคะ นำเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งไปเล่าให้ฝ่ายหนึ่งฟังนะคะ จนเกิดความขัดแย้งและตัวเองได้ประโยชน์ก็คือนกสองหัว นะคะ ต่อไปสำนวนที่สี่ เสียงนกเสียงกานะคะ ก็คือคนที่แสดงความคิดเห็นแล้วหรือพูดอะไรแล้วไม่มีใครสนใจนะคะ เป็นคนที่ไม่มีอำนาจนั่นเองนะคะ เสียงนกเสียงกา สำนวนที่ห้านะคะ ปล่อยนกปล่อยกานะคะ ก็คือปล่อยให้คนที่กระทำความผิดให้เป็นอิสระนะคะ ไม่เอาความผิดกับคนคนนั้นนะคะ เช่นอาจจะเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้สำนวนว่าปล่อยนกปล่อยกา สำนวนต่อไปนะคะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ก็หมายถึงทำสิ่งเดียวแต่ได้ประโยชน์สองอย่าง ตัวอย่างเช่น นักเรียนตั้งใจเรียน นอกจากนักเรียนจะสอบได้คะแนนดีแล้ว นักเรียนยังได้รับคำชมด้วยนะคะ สำนวนต่อไปนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ ก็หมายถึงคนที่ทำอะไรตามฐานะแล้วก็ความสามารถของตนเอง นะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายสำนวนสุดท้ายเลยก็คือ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ ก็คือผู้ที่มีอำนาจนะคะ ผู้น้อยก็ย่อมทำตามนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ทำตามกัน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือจะผิด ชอบหรือไม่ชอบก็จะทำตามที่เขาบอกนะคะ อ้าว จบไปแล้วนะคะ สำนวนที่คุณครูนำเสนอ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าวันนี้นักเรียนดูสำนวนไปแล้ว นักเรียนจะต้องมาทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อ้าว สำหรับกิจกรรมของเรานะคะ นักเรียนก็ยังคงจะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าที่สิบนะคะ ซึ่งในนั้นจะบอกคำสั่งไว้ว่าบอกได้หรือไม่ว่าภาพต่อไปนี้ตรงกับสำนวนเกี่ยวกับนกในข้อใด ใครตอบได้ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะ จะมีรูปคุณลุงคนหนึ่งใช่ไหมคะนักเรียนคะชี้ไปที่ต้นไม้แล้วก็มีนกนะคะ บินมาอยู่ตรงนั้น นักเรียนคิดว่าภาพนี้น่าจะตรงกับข้อใดเอ่ย กอไก่นกปีกหัก ขอไข่นกมีหูหนูมีปีก คอควายสงสารลูกนกลูกกา งองูนกสองหัว จอจานเสียงนกเสียงกา ชอชิงปล่อยนกปล่อยกา ชอช้างยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ซอโซ่นกน้อยทำรังแต่พอตัว และสุดท้ายชอกระเชอ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ อ้าตรงกับข้อไหนคุณครูจะมาเฉลยนะคะ สำนวนนี้ภาพที่หนึ่งตรงกับข้อที่ อ่า ชอกระเชอนั่นเองนะคะอ่าในข้อต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งนะคะคำตอบไปที่กลุ่มห้องเรียนของตัวเองด้วยนะคะอ้าวสำหรับวันนี้คุณครูก็ขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อน คราวหน้าเราจะมาเจอกันกับเรื่องอะไรนักเรียนจะต้องติดตามให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ